ธีรัตน์เขารักแพท แต่ผู้หญิงคนนั้นมันร้ายกาจมากอะ แพทจะทำยังไงดี
ทำยังไงดีก็แพทไปแย่งเขามาไม่ใช่เหรอ
แพทไม่ได้แย่ง พี่ทิวานี่ ธีรัตน์เขาเลือกแพทเอง แพทบอกแล้วไงคะว่าธีรัตน์เขารักแพท เขารักแพทค่ะ
ก็แล้วถ้าเขารักแพทแพทจะกลัวอะไรเล่าหึ
แพท แพทก็กลัวว่า มันจะมาใช้เล่ห์กล แย่งคืนกลับไปนะสิ พี่วาไม่เคยเจอฤทธิ์มัน นางนั่นน่ะมันเหมือนหมาบ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่แพทมาพูดกับพี่เนี่ยแพทต้องการอะไรเหรอหึ เอ๊หรือว่าแพทอยากให้พี่ส่งคนไปล็อบบี้เทียนสีใช่ไหม ให้พี่ไปบอกเขาว่า อย่ามายุ่งกับผู้ชายของน้องสาวพี่ หึ แพท แพทฟังพี่นะ คือ พี่อยากให้แพทอยู่นิ่งๆอย่าทำตัวเป็นข่าว อย่าไปทะเลาะตบตีมีเรื่องกับใคร แพทรู้ใช่ไหม ว่าสื่อโซเชียลมันแรง ไอ้เรื่องอุบัติเหตุขับรถชนคนตายเนี่ย เราหาคนมารับผิดแทนแพทได้แล้วก็จริง แต่แพทต้องทำตัวให้ low profile ที่สุด ถ้าแพทสร้างศัตรู แล้วเขาขุดคุยขึ้นมา แพทจะเสียหายหนักกว่าเดิมนะ
พี่วา ถ้ารู้ว่ามาคุยด้วยแล้วไม่ช่วยอะไรนะ ไม่มาคุยด้วยดีกว่า
แพท แพทนี่
แพท แพทเป็นอะไรลูกแพทแพท มีอะไรกันวะ น้องมาคุยอะไร
คุณแม่ลองทายดูสิครับ
เอ่อคือว่าดิฉันอยากจะปรึกษาค่ะ คือดิฉันได้ชำระหนี้ไปหมดแล้ว แต่ว่า ดิฉันทำใบเสร็จหายอะค่ะ ทีนี้ดิฉันควรจะต้องทำยังไงอะคะ
ก็ต้องย้อนดูว่าจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ในนี้แจ้งว่า หยุดจ่ายตั้งแต่มกราปีที่แล้ว ทางเราส่งจดหมายไปเตือนสองครั้ง แต่ไม่มีใครเซ็นรับค่ะ
ลูกก็ขี้ลืม แม่ก็ขี้โรคนี่ยังดีนะ เรามีพ่อธีรัตน์อีกคน เขาคอยช่วยเตือนให้เราจ่ายเงินค่าบ้าน ไม่อย่างนั้นเราคงโดนยึดแน่
ที เอ่อเอางี้นะคะดิฉันว่า ตอนที่ ส่งเอกสารมาค่ะอาจจะเป็นตอนที่แม่ของดิฉันเนี่ยอยู่โรงพยาบาลแล้วตอนนั้นดิฉันก็ทำงานด้วยค่ะอาจจะไม่ได้รับเอกสารนี้ค่ะ
นั่นแหละครับ ตามกฎแล้วเราจะต้องยึดทรัพย์ทั้งหมดที่จำนองไว้ แต่เราก็เห็นใจลูกค้านะครับ เราจะผ่อนปลนให้อีก สี่สิบห้า วัน หลังจากนั้นเราจะเข้าครอบครองกรรมสิทธิ์บ้านและที่ดิน
ขอโทษนะคะ ไม่มีทางผ่อนผันเลยเหรอคะ
สวัสดีครับ
โทษนะคะ คุณคนนั้นคือใครคะ
คุณอิทธิเดชค่ะ เจ้าของและผู้จัดการใหญ่ที่นี่ค่ะ
แต่รู้ทั้งรู้ยังหวั่นไหวเก็บเธอเข้ามาใน